ดำไต้หวันชานนิ่ม สั่งแบบ ลำเป็นลำก็ลำประมาณนี้500 บาทรวมค่าส่ง นี่ตาที่ทำพันธุ์ได้ ได้เกิน10ข้อตาก็คือถ้าไปปลูกหรือชำมันก็ เกิน10ต้นนะถ้า เราชำแบบพิถีพิถันหน่อย เดี๋ยวจะ แต่นี้จะสับท่อนให้สับท่อนไม่แบบไม่เมา ไม่ส่งเป็นลำ จะสับเป็น5ท่อนลูกค้าสั่งมา เพื่อแยกเดี๋ยวจะพาดูเนื้อข้างในด้วย อีกรอบหนึ่ง สับเสร็จแล้ว พอดีว่าถือกล้องเองเลยไม่ได้ดูตอนสับ จุดเด่นจะอยู่ตรงนี้นี่ เนื้อจะนิ่ม ก็เส้นอ้อยจะเล็กแล้วก็เปลือกบาง ดูที่เปลือกนะเปลือกนี่บางมาก แต่เราจะไม่แกะของลูกค้า <laughs> นิดนึงปึ๊บนี่ ใช้นิ้วสะกิดได้นี่ ใช่ไหมนี่มันเปิดออกมาแล้วนี่ นี่ ก็คือ ลักษณะเด่น ชานนิ่มแล้วก็รสหวาน จะถามเรื่องรีดน้ำได้ไหมเพราะมีหลายคนถามมาก็ ที่แปลงแม่พันธุ์เขาเลยที่ไต้หวันเขาก็ใช้รีดน้ำอยู่แต่ว่าสีมันจะไม่ออกเขียวเหลืองเหมือนสุพรรณ มันจะ ค้ำลงไปอีกนิดนึงแต่มันก็เขาก็ใช้กันอยู่ แต่จะเด่นที่เรื่องเป็นอ้อยเคี้ยวที่ชานนิ่ม สามารถเอาปาก กัดดึงเปลือกออกมาได้อะไรเงี้ย มันจะไม่บาดปากถ้าอ้อยที่มันแข็งและเปลือกบางเนี่ยปากเรานี่ไม่เหลือ ชานก็จะมีความละเอียด แบบเส้นในชานมันอ่อน ต้องได้สัมผัสเองกับมือ มันก็จะมีความคล้ายอ้อย หยวนเจียงที่เข้ามาไทย ก่อนหน้านี้หลายสิบปี คล้ายแต่ว่าที่เทียบดูแล้วก็คือ เนื้อหยวนเจียงจะแข็งกว่านิดนึง เส้นใหญ่กว่าแล้วก็เปลือกหนา ตัวเนี้ยไม่ว่าจะ อ่อนหรือแก่เงี้ยเปลือกเขาก็จะยังบางอยู่ ถือเป็นจุดเด่นอันหนึ่งที่ชอบ อ้อยดำชานนิ่มไต้หวัน นี่คือส่วนโคนแล้ว แต่ก็ยังดู บางอยู่เห็นไหม ไม่ชัดนี่ โอเค มาดูแค่นี้แหละ เดี๋ยว ปลายจริงๆปลายปีจะ มี รีวิวแบบ ลำใหญ่ๆให้ดูเพราะว่าตอนนี้กำลัง ดูแลบำรุง รักษาอยู่ อีกแปลงหนึ่งโดยเฉพาะเลย นั่นจะเอาไว้ ขายแบบควัน แล้วค่อยดู เต็มรูปแบบอีกทีปลายปี สำหรับอ้อย ดำไต้หวันชานนิ่ม